สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเยาวชนสร้างชาตินะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับพี่ก้องกับพี่ยุ้ยเช่นเคยครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้องนะคะ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะคะ กับรายการ Open Club นะคะ หรือว่ารายการเยาวชนสร้างชาตินั่นเอง
ที่ ใช่แล้วครับ เป็นรายการที่ ทุกอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาอัปเดตวิดีโอ มาอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อมาอัปเดตชมรมต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีทุกมหาวิทยาลัยนะครับ ทุกโรงเรียนนะครับที่มีชมรมเยาวชนสร้างชาตินะครับ เราก็จะพาไปตะลอนทัวร์นะครับ ซึ่งรายการนี้เราก็ทำมาได้หลาย EP แล้วนะครับพี่ยุ้ย
ใช่แล้วค่ะพี่ก้อง เราก็จะพาไปแบบไปทัวร์เลยว่าแต่ละชมรมเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรใช่ไหมคะ CCS เจ๋งขนาดไหนนะคะ และยังมีอุดมการณ์ที่แบบเข้มแข็งขนาดไหนใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ บอกไปเลยว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยครับสามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง YouTube Channel นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปด้านล่างนะครับ
ว้าว
เพื่อจะไปดู EP ย้อนหลังได้นะครับ มาหลายๆ EP ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
แต่ละชมรมเนี่ยครับเขามีกิจกรรมอะไรมีพี่ๆชมรมมหาวิทยาลัย แล้วก็พี่ๆมัธยมศึกษานะครับ ได้มา โชว์ศักยภาพนะครับ ของแต่ละชมรมนะครับ กับรายการดีๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกวันพุธนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ยังไม่กดไลค์นะคะ ต้องรีบเลยใช่ไหมคะพี่ก้อง
ใช่แล้วครับ สามารถกดได้ง่ายครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกริ้งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและทุกคลิปดีๆจากพี่ๆบอสครับ
นะคะ พี่ยุ้ยชอบมากเลยค่ะพี่ก้อง โดยเฉพาะรายการของเรานะคะ ใน playlist นะคะ พี่ยุ้ยเนี่ยกลับไปแบบดูคนเดียวเนี่ย หลายวิวแล้วค่ะพี่ก้อง
โอ้โห มี
พี่ก้องได้ดูบ้างไหมได้ดูบ้างไหม
นอกจากรายการเรา หลายๆรายการเลยนะครับ น่าสนใจมากแต่ละรายการนะครับ สุดยอดมากเลยครับพี่ยุ้ย
ใช่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เพื่อนๆหลายๆคน พี่ๆหลายๆคนนะคะ จะได้รู้จักกับช่องของเรามากขึ้นค่ะพี่ก้อง
ครับ
และมาถึงรายการของเรานะคะ ใน EP นี้นะคะ EP ที่ 6 ค่ะพี่ก้อง
ใช่แล้วครับ
วันนี้นะคะ เราจะพาไป เยี่ยมชมรมนะคะ ที่อยู่ทางภาคเหนือ
โอ้โห เราไปภาคเหนืออีกแล้วครับ
ใช่ค่ะนะคะ เราจะพาไปชมนะคะ ชมรมที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาค่ะพี่ก้อง
ครับ
นะคะเป็นชมรม้ที่ทำกิจกรรมนะคะ
โอ
มีพี่ๆประธาน มีพี่ๆคณะกรรมการเนี่ย น่ารักมากๆเลยค่ะพี่ก้อง
ถือว่าเป็น บอกไว้เลยครับว่าชมรมนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ แถมเป็นชมรมในอุดมศึกษานะครับ เป็นรุ่นพี่มหาวิทยาลัยด้วย
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ
ซึ่งใน
ชมรมเขาก็พร้อมแล้ว
ครับ เราไปกันเลยไหมครับ เราไปพบกับ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ เราไปพบกับชมรมเยาวชนสร้างชาติ มหาวิทยาลัยพะเยากันเลยครับ ไปเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม พวกเรานะครับเป็นตัวแทนชมรมจากเยาวชนสร้างชาติของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับผม ซึ่งชมรมเยาวชนสร้างชาติในมหาวิทยาลัยพะเยานะครับผมได้ทำการจัดตั้งมาเป็นระยะเวลา 1 ปี ซึ่งภายในปีนี้นะครับผมก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะครับผม
ค่ะ และเราได้แต่งตั้งคณะกรรมการของชมรมขึ้นมานะคะ โดยมีดิฉันนางสาวนุชดาสุขยศดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมค่ะ ต่อมาคือนางสาวอนิตาปินเกตค่ะดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานชมรมค่ะ และบุคคลต่อไปนะคะ เราขาดเขาไม่ได้นะคะ เพราะเขาคือบุคคลที่คอยสร้างสีสันให้กับชมรมของเรา และเป็นบุคคลที่คอยประกาศข่าวของชมรม นั่นก็คือนายเอกราชเกินคูดำรงตำแหน่งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ และอีกคนนึงนะคะที่เราขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือตำแหน่งเหรัญญิกนะคะดำรงตำแหน่งโดยนางสาวสุภวิดาอัธวันค่ะ ค่ะ และชมรมของเรานะคะ ยังมีตำแหน่งที่สำคัญอีกมากมายนะคะอาทิเช่นตำแหน่งเลขานุการ แล้วก็คณะกรรมการของชมรมอีกหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ โดยมี รายชื่อดังนี้ค่ะ
ครับชมรม NBI นะครับผมคือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับผมโดยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความเป็นผู้นำและช่วยสร้างชาติในบทบาทที่เหมาะสมกับศักยภาพของแต่ละบุคคลนะครับเพื่อที่จะนำประเทศก้าวสู่ประเทศที่พัฒนาต่อไปครับผม
ค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ชมรมของเรานะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมมากมายค่ะ ที่ทั้งสนุกสนานแล้วก็สอดแทรกไปด้วยความรู้นะคะ อาทิเช่น กิจกรรมการจัดทำค่ายเยาวชนสร้างชาตินะคะ ในรั้วโรงเรียนมัธยมศึกษาค่ะในจังหวัดพะเยา รวมไปถึงการจัดทำค่ายพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ และก็เราก็ยังมีการจัดกิจกรรม Meeting NBI UP ต้อนรับน้องปีหนึ่งค่ะ จนถึงการพบปะที่สภานิสิตบัญญัติแห่งชาตินะคะ และเรายังมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ด้วยค่ะ ก็คือในวันศุกร์นะคะ เราก็จะมีการไลฟ์สดค่ะ ในเพจ NBI ของเรานะคะ ก็คือจะมีการติวข้อสอบ มีการแสดงความสามารถพิเศษค่ะ แล้วก็จะมีการให้ความรู้ต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะในปีที่ผ่านมาถือว่าตื่นเต้นแล้วนะคะ ปีนี้เองก็เช่นกันค่ะยังมีกิจกรรมที่ตื่นเต้นอีกมากมายนะคะ ซึ่งในปีนี้คณะกรรมการชมรมของเรานะคะ ก็ได้มีการระดมความคิดนะคะ ในการที่จะจัดกิจกรรมที่มีความหมายและมีคุณค่าให้แก่นิสิตในมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ก็ ไม่ค่อยสะดวกในการที่เรานั้นจะได้เดินทางมาพบปะกันนะคะ แต่สิ่งนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับชมรมเยาวชนสร้างชาติของเรานะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็ได้มีการระดมความคิดนะคะ ที่จะจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ที่เอื้อต่อการที่ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในชมรมเยาวชนสร้างชาติของเรานั่นเองค่ะ
ครับผม
ซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการจัดกิจกรรมรับน้องเยาวชนสร้างชาตินะคะ ซึ่งจัดในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ
ใช่ครับ
และในเดือนนี้เองนะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมมอบของนะคะ ให้กับผู้สูงอายุ และมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายนะคะ ซึ่งสามารถติดตามได้ทางเพจชมรมเยาวชนสร้างชาติมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ยาวไปจนถึงปีหน้านะคะ นั่นก็คือเดือนมีนาคม ก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าส่งต่ออุดมการณ์นั่นเองค่ะ
ใช่
เชื่อว่าชมรมเยาวชนสร้างชาติหรือว่าชมรม NBI นะคะ จะเป็นชมรมที่สำคัญในการที่จะพัฒนาศักยภาพของเราทุกคนนะคะ ให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าในอนาคตไปอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะและสุดท้ายเราจะร่วมปลุกพลังสร้างชาติว่า เยาวชน
สร้างชาติ
เยาวชน
สร้างชาติ
เยาวชน
สร้างชาติ
สร้างชาติ
อารยะ
สร้างชาติ
อารยะ
สร้างชาติ
อารยะ เฮ้ ครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับผมร้านละมุนคาเฟ่นะครับผมที่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานอร่อยๆให้ทานอีกมากมายนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่มาถ่ายวิดีโอกันวันนี้แล้วก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me. And
ว้าว
บอกไว้เลยครับ
ปรบมือค่ะปรบมือรัวๆเลยพี่ก้องไม่ธรรมด่า
ไม่ธรรมดา ใช ไม่ธรรมดา คือเห็นมานะครับ ไม่ธรรมดาสักวีคเลยนะครับ แล้วก็วีคนี้เนี่ยก็มีพี่ๆเยาวชนสร้างชาติระดับอุดมศึกษานะครับ ซึ่งเป็นแบบพี่ๆมัธยมมาก่อน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เข้ามานะครับในมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้มีอุดมการณ์ในการไปจัดตั้งชมรมต่อในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่นุชนะครับ รู้จักกับพี่นุชที่ม.พะเยาด้วยนะครับ
โอ้โห
พี่นุชเนี่ยเป็น NBIS ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเป็นแกนนำที่ม.
ว้าว
พะเยาในการจัดตั้งชมรมด้วยครับ ซึ่งไม่ธรรมดานะครับบอกก็เลยม.พะเยานะครับ
ใช่ค่ะพี่ก้อง
ตอนนี้ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เรามีสภาเยาวชนสร้างชาติระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเป็นที่รวมกันของพี่ๆชมรมใน ในมหาวิทยาลัยนะครับ ทั่วประเทศเลยที่เป็นเยาวชนสร้างชาติทั้งเป็นแกนนำในมหาลัยต่างๆโอ้มีทั่วภูมิภาคเลยครับปัจจุบันนี้มีสมาชิกเยอะมากนะครับเกือบจะ 40 มหาวิทยาลัยนะครับทั่วประเทศนะครับที่มีพี่ๆเยาวชนอยู่นะครับดังนั้นต้องฝากถึงพี่ๆมัธยมศึกษานะครับพอสมมติเราเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับถ้าแบบไม่รู้จะทักไปที่ไหนนะครับไม่รู้ว่าพี่ๆมหาลัยมอนั้น
โอ้โห โอ้โห
คือใครนะครับ ก็สามารถทักหาพี่บอสนะครับหรือว่าทักหาสภาเยาวชนสร้างชาติได้เลยนะครับก็จะมีพี่ๆเยาวชนสร้างชาติที่อยู่ในสภานะครับช่วย ดูแลน้องๆนะครับแล้วก็คอนแทคให้กับพี่ๆเยาวชนสร้างชาติในมหาลัยนั้นด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ก้องโอ้ได้ฟังพี่ก้องพูดแบบนี้เนาะก็รู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะคะที่พี่ๆเยาวชนเนี่ยยังมีอุดมการณ์ที่เข้มแข็งนะคะตั้งแต่ มัธยมนะใช่ไหมคะพอเราเรียนจบไปแล้วเราเข้ามาสู่ระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็ยังรักษาอุดมการณ์ที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ยังผนึกกำลังกันใช่ไหมคะในการทำสิ่งดีด้วยกันยังเป็นเยาวชนที่ดีเก่งกล้าของประเทศของเรานะคะก็ประทับใจมากๆค่ะ
อืม ครับ ใช่ใช่ครับ อืม โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับบอกเลย ครับ
ใช่แล้วค่ะและ EP นี้ก็กำลังจะจบลงไปแล้วพี่ก้อง แต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะมี playlist นะคะของช่องเรานะคะ เด้งขึ้นมาพี่ๆเนี่ยสามารถกลับไปคลิกแล้วก็ย้อนดูได้เลยค่ะพี่ก้อง
บอกไว้เลยครับว่าทุก EP เนี่ยสุดยอดมากๆครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับในที่ playlist ที่พี่ยุ้ยบอกเมื่อกี้นะครับหรือว่าเข้าไปคลิกใน NBI Youth นะครับแล้วก็เข้าไปเลื่อนดูได้เลยครับมีหลายรายการให้น้องๆสามารถดูได้
ใช่แล้วค่ะ
มีหลายวาไรตี้เลยครับมีทุกอย่างนะฮะในนี้มีครบที่เดียวเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือเข้ามาดูหลายครั้งแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ายังไม่ได้กดแชร์นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ
ครับ
เพื่อไม่พลาดการติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราใช่ไหมคะพี่ก้อง
ใช่แล้วครับกดได้เลยนะครับกดตอนนี้ได้เลย
กดเลยกดเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ EP ต่อไปเนี่ย รับรองเลยค่ะว่า เยี่ยมยอดมากๆ
ใช่แล้วครับและที่สำคัญนะครับก็ ขอฝากพี่ๆเยาวชนสร้างชาตินะครับทุกมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็พี่ๆทั้งในระดับมัธยมศึกษานะครับที่อยากมาเจอกับพี่ยุ้ยพี่ก้องนะครับในรายการดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถทักFacebook นะครับ NBI Youth Club มาได้นะครับหรือว่าสามารถบอกพี่บสของตัวเองได้นะครับว่าอยากมาเจอกับพี่ยุ้ยพี่ก้องจังเลยนะครับก็มาเจอกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะพวกเรารออยู่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ยุ้ยกับพี่ก้องนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
บ๊ายบาย เฮ้